สวัสดีครับพบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับผมใบเตย พามาขัดผิวพามาอาบน้ำคลายร้อนนะครับผม ใบเตยไปเตย <laughs> ทรง เหมือนไม่อยากเล่นแล้วเตย <laughs> ไปลูกไป ทำลีลานะครับผมใบเตย
เข้าใจมองอยู่เนี่ย
เขาใส่ดักเลยเหรอ
ทางนู้น
ไปเฮ้ย ไปเฮ้ย เอาเตย
ไปเตยไป โอ้เตยเช็คก่อนนะครับผมเช็คก่อน
มามามา
เช็คก่อนใบเตยเช็คก่อนนะครับผม
มาแล้วมา รักรถไฟ
ใบเตยลงทางนู้นนู่นใบเตยไปลงทางนู้น ไปลงทางนู้น
ไปเฮ้ย
<laughs> เขาดักตะข่ายไว้นะครับผม ไปลูกไป ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ไปเฮ้ย
<laughs> ไปแล้ว
หาเข้าไปมา
เอิ่มแล้วเอิ่มแล้วเอิ่มแล้ว เอิ่มแล้ว เดี๋ยวจะขัดผิวให้ใบเตยด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผม นี่ หายร้อนยังเตย <laughs> มาอาบน้ำคลายร้อนนะครับผมใบเตย อากาศร้อนนะครับผม เดี๋ยวลงไปหาใบเตยเลยนะครับผมไปใกล้ๆเลย นี่ เตยไปไหนเย็นมาละเย็นมั้
นอนลง
เตยเย็นมั้ อึมแล้วอึมแล้วลงแล้ว
นอนลง
เร็วลงแล้วอึม
นอนลงนอนลง
อึมลง <laughs> อึมลงแล้ว อย่าไปเด้อติดมองกันเด้อเตย <laughs> ติดมองติดตะข่ายกันเด้อเตยเด้อ เอิ่ม <laughs> ขึ้นกระจายนะครับผมดู <laughs> ขึ้นกระจายเลยวันนี้เอาน้องฟิล์ม น้องฟิล์มอ่ะ
ไหนมา
จะขัดได้ไหมเนาะนะครับผมน้องฟิล์ม <laughs> จะขัดได้หรือเปล่าใบเตย นี่หายร้อนยังเตยหายร้อนยังลูก ดำผุดดำไม้เลยนะครับผม <laughs> โอ้ยตาแป๋วเลยเตย ตาแป๋วเลยนะครับผม นี่ร้อนมากใช่ไหมล่ะเป็นยังไงล่ะ นี่
โอ้ย
<laughs> นี่ร้อนมากใช่ไหมล่ะนี่ เตยมุดให้เลยเนาะเตยเนาะดำผุดดำไม้เลยเนาะเตยโอ้ยมวนไหลโอ้ยร้อนจังเลยนะครับ <laughs> โอ้ยผ่อนคลายโอ้ยผ่อนคลาย
ตีไล่ตายเขาเลย
โอ้ยผ่อนคลายจังเลยใบเตยเย็นฉ่ำเลยนะครับผม นี่เตยเย็นฉ่ำเลย <laughs> อากาศร้อนๆเป็นไงล่ะเย็นไหมล่ะตอนนี้ เอาเตยเก็บแปลงไปด้วยเอาลูก
เห็นไหมเก็บเก็บไปเก็บ
เอาเก็บแปลงไปด้วยแล้วเก็บ
เห็นไหม เบน เก็บไปเก็บ
เก็บแล้วเก็บเก็บแล้วเก็บ
เก็บแล้วเนี่ย
จะเก็บได้หรือเปล่าเตย
เก็บหัน
เตยจะเก็บได้หรือเปล่าเตย
ลอยไปลอยไปไกลโพดหันเตยบอกว่าเก็บ
เตยเก็บได้ปะเตย เตยบอกว่าอยู่ไกลเกิน อึ๊บ
เห็นไหม
เอาโยนไปใกล้ๆเอา
เอ้ยเขาเก็บแล้วจมแล้ว
<laughs> นี่มุดสมิธเลยใบเตย <laughs> ไม่เก็บแล้วใบเตยมุดสมิธเลยนะครับผม เตยมาแล้วลูกแล้ว
เอ้ยไล่แปลงเนาะ
มาเก็บแล้วลูกหลานแล้วไหน <laughs> ดำผุดดำว่ายเลยเตย นี่ร้อนใช่ไหมล่ะใบเตยร้อนใช่ไหมล่ะ
เห็นไหม
เป็นยังไงล่ะเย็นหรือเปล่า นี่ <laughs> โอ้ยตูดโด่งเลยนะครับผม มุดตูดโด่งเลยนะเตยเนาะ สนุกใหญ่เลยนะเตย
เห็นไหม
<laughs> นี่สนุกใหญ่เลยใบเตยนะครับผมนี่ <laughs> ล่วงแล้วล่วงอีกนะครับผมน้องควาน ล่วงแล้วล่วงอีกนะครับ
ไปเฮือ เฮือไปเฮือ
<laughs> อาศัยเกาะไว้นะครับผม
ไปเฮือ
จับหูไว้เลยเนาะ น้องฟิล์มจับหูไว้ดีนะเดี๋ยวเตยพาดำน้ำนะ เดี๋ยวเตยเนาะเดี๋ยวเตยจะพาดำน้ำแล้ว
ว้ายหนาว
นี่เย็นหลายเนาะเตยเนาะ <laughs> หายร้อนแล้วบัดทีนี้นะเศร้าห่อนไปละ ไปไหนเศร้าห่อนเลยบ่ โอ้เศร้าห่อนเลยตัวนี้แหม่ นอนแช่เลยนู่นแปลงไปข้างหลังแล้วน้องฟิล์ม นี่บอกให้เตยเก็บแล้ว
ไม่แปลง
นี่อยู่ข้างหลังนี่
นู่นสีน้ำตาลน้ำตาลไหม
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
หมุนแล้วเตยหมุนมาแล้วเก็บแล้วแปลงอยู่ข้างหลังนั่น
เห็นไหม เห็นไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นั่นแปลงอยู่ข้างหลังนะเก็บแล้ว
เฮ้ยถอยมันยิ่งไปสิจ้าอาจารย์
นี่เก็บได้แล้วนะครับผม
เว้ย เว้ย
ขัดผิวให้เตยได้สบายตัวหน่อยเนาะเตยเนาะ
เว้ย เดี๋ยว
ขัดให้เตยได้สบายตัวหน่อยเนาะเตยเนาะ
โอ้ขนาดนี้ขายไม่ได้หรอกครับแม่
ดู <laughs> ยกสองขา ยกสองขานะเตยดิ <laughs> ยกสองขาในน้ำแน่ๆเลยดิ <laughs> สาวท้องอ่อนยกสองขาแน่นอนเลย
โอ้ย
นี่เย็นฉ่ำเลยเนาะเตยเนาะนะครับผมได้คลายร้อนนะครับผมนี่น้องพี่ฟิล์มขัดผิวให้ด้วยนะครับผม จะขัดให้สวยๆเลยวันนี้นะครับผม
ถอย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 
ใบเตยยืนนิ่งมากนะครับผมขัดได้สวยแน่นอนเลยวันนี้ <laughs> เอาให้เงางามเลยนะครับผม ปาดขี่ไข่ลายเถอะ ปาดเตย <laughs> โอ้ดู โอ้ขี่ไข่ลายเถอะเตยนาตึ๊บ <laughs> โอ้ขี่ไข่ลายเถอะเตย <laughs> โอ้แต่ว่าดำเงาเมี่ยมเลยโอ้เตยยกล้อแล้วเตยจะเทแล้วตอนนี้ <laughs> เตยจะเทแล้วตอนนี้นะครับผม เตยไปไหนเตย เตยมาพี่เร็วเตยเร็ว เตยมานี่เร็ว อย่าขามไปฟุ้งพุ่นเด้อเตยเด้อมาเร็ว นิ่งมากนะครับ <laughs> น่าจะสบายตัว แม่นบ่เตยมีคนขัดผิวให้สบายตัวตัวเนาะ <laughs> น่าจะสบายตัวมีคนขัดผิวให้นะครับผมใบเตย <laughs> ขี้ไข้หนาแห้ง <laughs> เตยรู้ตัวไหมลูก
เป็นตับขยับเป็นต่อครับแม่
รู้ไหมว่าตัวเองขี้ไคลหนาหนาดู <laughs> กูบอกเขาขี้ไคลหนาดู <laughs> ดูไม่พอใจเลย <laughs> พอใจแล้วเตย ชูงวง ชูงวงสะบัดงวงเลยนะครับผมใบเตย โอ้ยติบ่ได้ตัวนี้เนาะ ติบ่ได้จักหน่อยเลยตัวนี้เตย <laughs> โอ้ยพุงโผล่แล้วพุงโผล่แล้วตอนนี้ <laughs> มุดพุงโผล่แล้วตอนนี้นะครับผม มาเร็ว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  <laughs> เย็นชื่นใจนะครับผมสบายตัวแล้วใบเตย <laughs> ทั้งได้คลายร้อนทั้งมีคนขัดผิวให้นะครับผม สบายตัวเลยนะเตยเนาะโอ้ยเย็นฉ่ำเลยใบเตย เย็นฉ่ำเลยนะเตยนะ <laughs> ถูหน้าหน่อยเตยถูหน้าหน่อย ถูหน้าเตยหน่อยเร็ว นะเตยนะ ขัดหน้าหน่อยขัดหน้าหน่อยสีได้งามๆขัดหน้าหน่อยเร็ว <laughs> ขัดปั๊บเทเลยเตย <laughs> นี่ขัดปั๊บเทเลยเตย <laughs> ล่วงแล้วตอนนี้ <laughs> ล่วงเลยนะครับ <laughs> ขัดหน้าปั๊บล่วงเลยใบเตย พี่ฟิล์มล่วงเลยเกาะไปเลยตอนนี้ <laughs> เกาะเลยตอนนี้เกาะตามเลยนะครับ <laughs> จะขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับผมใบเตย เตยถอยมาถอยมาแล้วถอยมาหลามา เตยถอยแล้วพอท่านเร็วลำ ถอยแล้วถอยแล้วยังไม่เสร็จเลยเตยเร็ว <laughs> โอ้อยากขึ้นแล้วนะครับผมใบเตยอยากขึ้นแล้วตอนนี้ ถอยเอิ่มถอยเอิ่มเอิ่มลงเอิ่มลงเตื้อม <laughs> เตื้อมเตื้อม <laughs> นี่ <laughs> อยากขึ้นจริงหรือเปล่าเนาะเตย <laughs> อยากขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผมหรืออยากวิ่งเล่นกันแน่เนาะนะครับผม <laughs> ดูได้มาลงก็นอนดิ้นเลยนะครับผม <laughs> นอนดิ้นนอนถูเลยนะครับผมใบเตย ไปกลับยัง กลับยังอุ้ยน้องพีกำลังสนุกนะครับ <laughs> น้องพีกำลังสนุกเลยน้องพีนะครับผม ไปกลับบ้านกัน ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมพาน้องมา อาบน้ำคลายร้อนนะครับ ผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ผมเพื่อเป็น กำลังใจให้กับครอบครัวน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ